ให้เดินอยู่นะอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวพาน้องไปถ่ายรูปพาน้องไปดูนะคะ แล้วก็ แม่แซมจะ พาน้องทำคอนเทนต์หน่อยทุกคนจะได้เห็นภาพเห็นคลิปเป็นอีกมุมหนึ่งของน้องเนาะในวันสบายๆของยูริแล้วกันนะคะวันนี้เป็น one day trip with ยูรินะคะ
เรามีไลฟ์กลุ่มปิดนะคะปิดเอง
ขอบคุณนะคะ
ซื้อผ่านยูริค่ะ
ออกไลฟ์แม่มาเดี่ยวแล้วมาหาแม่แซมต่อขอบคุณมากเลย
เรามีไลฟ์กลุ่มปิดนะคะไลฟ์ผ่านยูริเพจยูริ
ลูกชายแม่นมและพระพี่เลี้ยง <laughs> ขอบคุณค่ะทุกคน อาหารทะเลอยู่นี่ก็สดอยู่ทุกคนเพราะมันอยู่ติดทะเลเนาะ
แม่น
ถ้าเกิดบ่สดกับจักสิวาจังไหน บักลากินเนี่ยท่านแม่แซมเด้อ FC บอก
ครับ
<laughs> อยู่หาดแสงจันทร์ค่ะพี่จินตนา นางเมืองลูกไส้กินกับอีมดีจ้าเกาหลีสวัสดีค่ะทุกคนพรุ่งนี้อยู่สุราษฎร์ ต้องหอยนางรมได้เดี๋ยวพาน้องไปหากินหอยนางรมสุราษฎร์นะคะ
จริงเหรอแม่
เมืองสุราษฎร์ที่ก็คือเมืองหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะนะคะทุกคน
เออ
เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะนี่คำขวัญจังหวัดสุราษฎร์ เมื่อคืนแม่ไม่ได้ไปยโสธรนะคะเมื่อคืนแม่อยู่ระยองค่ะทุกคน เดี๋ยวเราบินไปนะคะพี่อ้อมก็คือ แม่จะพาน้องยูริไปพักก่อนที่บ้านบอสคืนนี้นะคะที่บ้านบอสที่รังสิตเนาะแล้วก็เดี๋ยวขึ้นเครื่องที่ดอนเมืองบินไปที่สุราษฎร์ธานีนะคะ
ถ้าเป็นกี่โมงแม่
น่าจะมาเที่ยง ไม่ได้ไปเลยพี่นี อยากไปอยู่คิดถึงบอสเบย หรือคิดถึงโนเกียว
โนเกียค่ะ หลักๆคือโนเกียค่ะ
<laughs> ยูริครึ่งหัวขวนแม่ คนอะไรเบื้องไหนเหมือนมือพนะ หาดสวยสงบใช่ค่ะ หาดดี เดี๋ยวกินข้าวกันเสร็จเดี๋ยวจะให้เห็นบรรยากาศของหาด <laughs> มาเดียวตุ่มตุนสบายพันกว่า มาเจอแม่แซมกับมดไปอีกชีวิตเจ๊ไก่รักเจ๊ไก่มากขอบคุณมากนะคะ <laughs> ซอยเนเด้อ ช่วยผู้ประสบภัย
มอนกับว่าใจหัวครับ เหมือนคนจมน้ำมากเลย
อะไรนะ
บอลมา พี่โย ต้องสรรหาน้ำมาบอกได้ดี
ผู้ใด
หมด เหมือนจมน้ำมากลูก
สวัสดีค่ะพี่แมม จริงๆเป็นคน ก่อนหน้าที่แม่แซมจะมาอยู่โตเกียวแม่แซมก็เดินทางเงี้ยบ่อยมากค่ะทุกคนเพราะไปแต่งหน้าบ่อยมาก มันก็เลยมีความชินในเรื่องของเส้นทางแล้วก็การขับรถ เพราะฉะนั้นทุกคนหายห่วงนะถ้าง่วงอ่ะแม่แซมไม่ขับแน่นอนนะคะทุกคนจะปลอดภัยทุกเส้นทาง สั่งยาสีฟันแล้วขอบคุณมากนะคะ มาทานข้าวนะคะทุกคน เดี๋ยวอัน แกปู่ให้สมาชิกกินก่อนค่ะ กินเลยนะ ยูริเอากุ้งเอาปูอะไรอีกไหมลูก
บ่เป็นหยัง
โอ้ยกินหลายๆ
เอาอยู่ปะ คุยปะ
เอา
เอาเนาะ
เอาก็ได้ครับ
นั่น <laughs>
เอาก็ได้ครับ
เอากุ้งอีกหน่อยค่ะ
แต่ว่าได้ขายแต่ว่าตอบไป
กุ้งเผา
ครึ่งโลหรือ1 โลดีครับ
ครึ่งค่ะ
ครึ่งโลนะ
ค่ะ แม่แซมพรุ่งนี้ไปปาร์ตี้ไลฟ์ ผู้ประสบภัย ไอแม่แซมไม่ได้ไปค่ะเพราะวันพรุ่งนี้แม่แซมพาน้องยูริไปสุราษฎร์นะบินไปสุราษฎร์ธานี มีคอนเสิร์ตเดี่ยวของน้องยูริที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะทุกคน
ปาร์ตี้ยังไงใช่
แม่อย่าให้ลูกพนะ <laughs> ยูรินางชินแล้วทุกคน แม่แซมจะเป็นฟิวจมดูจังหน่อย แต่ดีอยู่ทุกคนเวลาบอกอะไรเงี้ยนางทำตามน่าสิฝ่าวเห็ดเลย
มาฟังเด้อ
ต้องค่อยๆบอกค่อยๆให้น้องเรียนรู้แต่บางเรื่องอ่ะ ก็จะไม่บอกก่อนนะให้น้องได้เจอกับเหตุการณ์นั้นๆก่อนแล้วเราค่อยมาบีบกันว่าเห็นไหมถ้าเหตุการณ์แบบนี้น้องเจออย่างนี้ยูริจัดการอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้ถ้ายูริจัดการแบบนี้มันจะเป็นอย่างนี้ต้องให้น้องได้เรียนรู้แล้วก็ได้เจอกับตัวเองก่อนนะคะแล้วเราค่อยแนะนำว่าโอเคถ้าเกิดเจอแบบนี้เรารับมือแบบนี้นะเจอแบบนี้เรารับมือแบบนี้นะ แม่จะไม่เป็นแบบแม่กับบอสอ่ะคือบอสก็สอนแล้วบอสก็บีบมาคือบอสทำให้แม่เห็นแล้วแม่ก็ได้ทำตามแล้วก็ด้วยความคิดด้วยว่า เด็กๆแต่ละคนอ่ะเราควรให้เจอกับเหตุการณ์นั้นเลยแล้วเราค่อยแนะนำ นอกจากเหตุการณ์ที่มันแบบว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องอะไรเงี้ยเราค่อยมีการบีบแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องปกติทั่วไปการใช้ชีวิตหรือการเรื่องการซ้อมเพลงการวางสคริปต์การ performance บนเวทีหรือการแสดงหรือแม้กระทั่งการปฏิบัติต่อแม่ฮาร์ดหรืออะไรเงี้ยคือให้น้องได้เรียนรู้ให้น้องได้เห็นแล้วเราค่อยมาบีบอะไรเงี้ยค่ะเรื่องต่างๆเลย นั่นแหละทุกคน จมดูอยู่กับยูริอัน จมแต่ละเทียเป็นหนากระดาษผุ่นถามยูริเบิง น้องยูริไม่เขินกล้องแล้ว ใช่ค่ะเหมือนงานอุบลวันพรุ่งนี้เลื่อนนะคะหรือเปล่าหรือเขามี
ใช่ไหมเรื่อง
ใช่ไหม เดี๋ยวต้องฟังทางเพจค่ายแต่ว่าเหมือนจะเลื่อนนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะทุกคน ใครเข้ามา <laughs> ใครมานะใครเข้ามาแล้ว มากินปูกินกุ้งนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดตะกร้าให้แม่แซมด้วยนะ ยาสีฟันตอนนี้ยังไม่มีโปรนะแต่ว่าเป็นส่งฟรีเก็บปลายทางนะคะยาสีฟัน189ส่งฟรีเก็บปลายทางแต่ว่า กาแฟโกโก้ชาเขียวและเซรั่มนะคะทุกคนโปร1ให้1นะคะ1ให้1ส่งฟรีเก็บปลายทางเหมือนกันนะคะ กดได้เด้อค่ะทุกคนวิเนื้อปูมันอร่อยเนาะ พี่บุญขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่สั่งชาเขียวช่วยผู้ประสบภัย ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่เจลานะคะ ขอบคุณน้องยูริ เดี๋ยวตอนเย็นจะทำเมนูพิเศษให้น้องยูริกิน
เออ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 
เป็นการตอบแทนน้องยูริที่มาช่วยผู้ประสบภัยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดู ในสำหรับเมนูเย็นนี้นะคะกับลูกชาย
แล้วก็
ที่บ้านบอสเดี๋ยวแม่แซมจะทำเองเลย
ซื้อบัตรเข้าชมได้นะคะ
อ้ายแสนใจแล้วขอบคุณมากแม่แซมค่ะให้น้องแชร์ไลฟ์ไปที่เพจน้องเซคาผู้ติดตามน้องอ๋อ
99 บาท
กดใจรัวๆค่ะแม่ขอบคุณมากเลยนะคะทุกคน ยูรีแม่ไม่กินชาเขียว ลูกเอาบอแม่จะสั่งให้
กดสั่งเลยครับกดสั่งเลยครับ
เบ้บูนน่ารักน่ารัก
กดสั่งมาแล้วก็เอาให้อยู่หน้าไม่หน้าเวทีไง
เอ้าวันนี้มีค่าจะส่งใช่ไหมคะทุกคน ป่ะนี่ บอกกี้กดดูให้หน่อยมี
อะไรพออะไรแม่ ตอบว่า
โอ้ยวันนี้มีค่าส่งค่ะ ขออภัยค่ะ1ให้1และมีค่าส่งทุกคน45 บาท <coughs> เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าอันอื่นมีค่าส่งหมดทุกอันไหมทุกคน ไม่หนาวค่ะไม่หนาวที่นี่อากาศดี อากาศเย็นๆ กินปูต้องกินกันเชียงปูใช่ไหมทุกคน
พออะไรแม่
ดูให้หน่อยดูเซรั่มดู โกโก้ชาเขียวด้วยอะไรเงี้ย
ส่งฟรีนะ
อ๋อส่งฟรีค่ะทุกอันยกเว้นยาสีฟัน ยาสีฟันมีค่าส่งทุกคนแต่ว่า
เหลือเยอะมาก
ผลิตภัณฑ์อื่นส่งฟรีนะคะทุกคนครับปอกเกียวแม่ว่างไม่นิดเด้อ แม่ลุงขอบคุณมากนะคะ กดคูปองได้ส่งฟรีนะคะทุกคนขอบคุณที่มาแจ้งข่าวกันค่ะ ทุกคนวันนี้จะมีเมนูพิเศษให้ยูริกินตอนเย็น ป๊อกกี้ไปสุราษฎร์ด้วยค่ะไปกัน3คนนะคะ เป็นป๊อกกี้เป็นแซมมี่แล้วก็น้องยูรินะคะไปสุราษฎร์ธานี ขอบคุณนะคะ มีค่าส่งก็สั่งอ่ะโอ้ยพี่วันน่ารัก ขอบคุณพี่นิตยานะคะ ขอบคุณเลยค่ะเดี๋ยวเย็นนี้ จะเป็นปาร์ตี้ขอบคุณน้องยูริ ปาร์ตี้กัน3คน <laughs> ทำกับข้าวกินที่บ้านบอส3คนค่ะ เป็นการขอบคุณน้องยูริและบ้านฮาร์ด พี่ชนิชาเป็นบอสมาอะไรอ่ะ แม่เซมฝากขอบคุณพี่ชนิชาด้วยนะคะพี่ฝ้ายพี่ชนิชาแล้วก็พี่สาวนะคะ
ยาบ้านทางยูริ
ใช่ค่ะ เป็นเมนูน่ารักน่ารักเพื่อสุขภาพเย็นนี้ทุกคนที่บ้านบอสเดี๋ยวแม่จะทำให้บอสกินนะคะเอ้ยให้ยูริกินพะนะให้บอสพะนะปกติบอสอยู่ตอนนั้นก็ทำให้บอส
เอาไปยูริ
สามคนนี้ต้องไปด้วยกันพระโอรสกับแม่นมพระพี่เลี้ยง
เล่นนะครับ
เบน บอสให้พักงานก่อนค่ะเพื่อรักษาตัว เพราะตอนนี้ได้ยามากินเยอะมากนะคะก็เลยให้น้องแบบ restart แล้วก็ refresh ตัวเองแล้วค่อยกลับมาทำงานใหม่เพราะว่าเป็นการติดเชื้อในกระเพาะนะทุกคน ได้ยาฆ่าเชื้อมาเต็มไปหมดเลย เลยไม่ได้กินข้าวอันข้าวเจ้ากินแต่อันนี้
เป็นเหนียวนะแม่
น้ำทะเล เดี๋ยวเราจะอยู่นี่กันยาวๆนะคะทุกคนแม่ให้น้องดีดกีตาร์ให้แม่ร้องเพลงด้วยนะคะ